เรียนคณะผู้บริหารและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านสรุปผลการดำเนินงาน สกรอำเภอน้ำปาดประจำเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูกศน.ตำบลพบกลุ่มนักศึกษาในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายในพื้นที่ทั้งเจ็ดกศน.ตำบลหนึ่งศูนย์การเรียนชุมชนโดยได้รับการนิเทศจากผู้บริหารครูและครูอาสาสมัครกศน.กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือให้กับกลุ่มผู้สูงอายุตำบลน้ำไคร้โรงเรียนมเหสักวัยใสการฝึกสะกดคำการนับเลขพร้อมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยนางสาวอัชรีพรโนนด้วงบรรณรักษ์ณอาคารผู้สูงอายุอบต.น้ำไคร้อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์มีผู้เรียนจำนวน สี่สิบ คนการศึกษาต่อเนื่องศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนอาชีพระยะสั้นจำนวน สามสิบเจ็ด โครงการดำเนินการภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่ทั้ง เจ็ด ตำบลมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบหก คนงบประมาณ เจ็ดหมื่น บาทการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตอบรมให้ความรู้เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ดำเนินการณห้องประชุมสกรอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบเก้า คนงบประมาณ สองพันสามร้อย บาทการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนกิจกรรมการคัดแยกขยะเพิ่มประสิทธิภาพดำเนินการณห้องประชุมสกรอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามสิบสอง คนงบประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทการศึกษาตามอัธยาศัยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนั่งที่ไหนอ่านที่นั่นให้กับผู้นำชุมชนในวันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าสิบสาม คนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่หน่วยแพทย์พอสวณบ้านห้วยพึ่งหมู่ที่สี่ตำบลท่าแฝกอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบ คนงานตามนโยบายบุคลากรสกรอำเภอน้ำปาดร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมอำเภอน้ำปาดเฉลิมพระเกียรติตำบลแสนตออำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์งานบุคลากรวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอน้ำปาดรับการประเมินคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มห้าขุนศึกณสกรอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์งานภาคีเครือข่ายวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรสกรอำเภอน้ำปาดพร้อมด้วยนักศึกษาเข้าร่วมมหกรรม To Be Number One อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์โดยจัดนิทรรศการเพื่อร่วมการประกวดกิจกรรมของชมรม To Be Number One และนักศึกษาร่วมประกวด To Be Number One Idol ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองทั้งประเภทชายและประเภทหญิงณหอประชุมเป็นไทยโรงเรียนน้ำปาดชนูปถัมภ์อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์สำหรับผลการดำเนินงานของสกรอำเภอน้ำปาดก็มีเพียงเท่านี้สกรอำเภอน้ำปาดขอขอบคุณค่ะ